อันนี้เราอยู่สมุทรปราการนะ เธอ ฝุ่นเยอะมาก มันเกินเหตุนะ มัน มัน มันเนี่ย ดูดิ มองไม่เห็นอะไรเลยอะ ใส่หน้ากากออกจากบ้านด้วยนะทุกคน ตอนนี้สถานการณ์ฝุ่นไม่ไหวแล้ว นี่ไม่ออกไปไหนเลย เคยออกไปแล้วเป็นไงรู้ไหม คันหน้าจ้ะ คันหน้า แล้วคือแบบฝุ่นอย่างเนี้ยนะ มันต้องใช้หน้ากาก พี เอ็ม สองจุดห้า คือตอนนี้ไม่ใช่โควิดละ ฝุ่นก่อน ใส่หน้ากากกันฝุ่นก่อนนะ เออ ชาวบ้านร้านตลาดที่เขาต้องทำงานเนี่ย นะ นายกอบจต้องออกมานิดนึงนะ แม่ตู่นันทิดานะ ฝุ่นเยอะมาก แม่ต้องออกมาแจกหน้ากากนิดนึงก่อน ตอนเนี้ย สั่งการหน่อยนะแม่นะ น้ำฉีดไม่ได้นะแม่ หนูอยู่ชั้นสามห้านะ หมอกขนาดนี้นะ ฝุ่นนะ ไม่ใช่หมอกนะแม่นะ